สวัสดีครับ วันนี้มาสอน เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ จอ Alpha Gold Series นะครับ ให้เข้าบลูทูธก่อนนะครับอันดับแรกกดฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์นะครับ เปิดตัวนี้จะชื่อ HYU Android นะครับ รหัสก็คือ0 4ตัวนะครับ จับคู่นะครับในโทรศัพท์ นี่เชื่อมแล้วนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วเราก็ มาเข้าแอปนี้นะครับ CarLink เนี่ยครับ นะครับมันจะวิ่งเชื่อมนะครับเนี่ยมันจะถามที่โทรศัพท์ให้เราตอบใช้ CarPlay แล้วก็รอแป๊บนึงครับนี่ครับ มาแล้วนะครับเราก็ใช้งานได้ นะครับ อะไรอย่างนี้ครับเปิดเพลงได้ครับ โอเคถ้าเราออกไปใช้เหมือนเดิมเราก็ เปิดใช้ Wi-Fi นะครับ จอเราก็เล่นได้เหมือนเดิมเลยนะครับ